หวัดดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ขอพระเจ้าอวยพรท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าครับ วันนี้ข้อพระคัมภีร์ที่สิอ่านนำกันก็อยู่ที่ยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 14 ได้อ่านว่าจั่งซี้นะครับ เราจะให้คำสั่งใหม่กับพวกคุณ คือให้รักซึ่งกันและกัน พวกคุณต้องรักกันเหมือนกับที่เรารักคุณนะครับ พระเยซูกำลังเว้ากับพวกลูกศิษย์ของเพิ่นในคืนที่พระเยซูได้โดนจับนะ แล้วก็วันต่อไปพระเยซูจะโดนประหารชีวิตเพื่อไถ่บาปเฮาเนาะ พระเยซูก็ฮู้ว่าจะเป็นการทดลองสำหรับพวกลูกศิษย์ และอยากให้ลูกศิษย์บ่ลืมที่สิฮักแพงซึ่งกันและกันนะครับ พระเยซูบอกว่าคำสั่งนี้ก็เป็นคำสั่งใหม่ บ่ได้เป็นคำสั่งใหม่ย้อนว่าบ่เคยมีข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่าให้เฮาฮักกันเนาะ แต่ว่าเป็นย้อนว่าแบบความฮักก็ลึกกว่าเดิมนะครับ คือพระเยซูกำลังเว้ากับลูกศิษย์ว่าให้ฮักกัน คือจั่งที่เฮาได้ฮักหมู่เจ้าเนาะ และอันนี้เป็นคำสั่งสำหรับเฮาที่เป็นลูกศิษย์ของพระเยซูคือกัน พระเยซูปรารถนาอย่างยิ่งให้เฮาที่เป็นลูกศิษย์ของเพิ่นฮักพี่น้องของเฮาในพระเยซู คือจั่งที่พระเยซูได้ทรงฮักเฮานะครับ พระเยซูได้แสดงความฮักต่อลูกศิษย์ 3 ปีเนาะ ในช่วงนี้เนาะ พระเยซูก็ได้ไปกับลูกศิษย์ตลอดเวลา แล้วก็ได้สละทุกอย่างเพื่อจะรับใช้ประชาชนและลูกศิษย์ด้วย ที่จะสอนเขาในทางของพระเจ้าอยู่กับเขาตลอดเวลา แล้วก็ในคืนนี้เองพระเยซูก็ได้ล้างเท้าของพวกเขา ที่แสดงว่าพระเยซูก็ได้มีน้ำใจที่จะชำระเขาเนาะ แล้วก็แสดงว่าอีกไม่นานพระเยซูจะชำระบาปของเขา โดยการสละชีวิตของเพิ่นบนไม้กางเขน เพื่อจะไถ่บาปเขานะครับ ขอบคุณพระเจ้า ความรักของพระเยซูก็ยิ่งใหญ่ และพระเยซูมีความฮักจั่งซี้กับเฮาทุกคนนะครับ พระเยซูก็ฮักพี่น้องนะครับ อยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่เนาะ เชื่อว่าชีวิตของคุณมีคุณค่าในสายตาของพระเยซู พระเยซูฮักเจ้าหลายเด้อ ให้เชื่อเนาะ ให้วางใจว่าพระเยซูก็ห่วงใยฮักแพงเจ้านะครับ หลายๆ เนาะครับ บ่น้อยนะ เยอะๆ พระเยซูก็ฮักเจ้านะครับ เฮาต้องเชื่ออย่างนี้นะครับ บางครั้งเฮาอาจจะบ่รู้สึกว่าพระเจ้าจะฮักเฮาเนาะ อาจจะรู้สึกว่าพระเจ้าห่างๆ จากเฮา แต่ความจริงก็คือความจริง ความจริงบ่ได้เปลี่ยนแปลง พระเยซูฮักเจ้านะครับ และเมื่อเฮาฮู้ว่าพระเยซูฮักเฮา ฮักแพงชีวิตของเฮาเนาะ ให้เฮาฮักแพงซึ่งกันและกัน คือจั่งที่พระเยซูได้ฮักเฮา คือพระเยซูได้ห่วงใยคนอื่นถึงขนาดที่สละชีวิตเพื่อคนในโลกนี้ที่มาเชื่อในเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ ความฮักแบบพระเยซูก็เป็นความฮักที่ลึกซึ้งมาก แล้วเฮาคงจะล้มเหลวเนาะ ที่จะเป็นจั่งซี้ทุกวันทุกวันเนาะ แต่อันนี้เป็นเป้าหมายของเฮานะครับ เป้าหมายของเฮาคือที่สิมีความฮักแบบนี้ต่อซึ่งกันและกันเนาะ แต่แน่นอนพระคัมภีร์บอกว่าคนที่เป็นลูกศิษย์พระเยซูควรสิฮักทุกคนในโลกเนาะ เพื่อนบ้านเนาะ ครอบครัวของเฮา แม้กระทั่งศัตรูของเฮา พระเยซูบอกให้เฮาฮักแพงเขา แต่ว่าอันนี้เป็นความฮักที่พิเศษนะ ความฮักที่เฮามีต่อซึ่งกันและกันที่เป็นลูกศิษย์ของพระเยซู ก็เป็นความฮักที่พิเศษมากนะครับ เนาะ ขอให้พระเจ้าซอยเฮาเป็นจั่งซี้นะ มีความฮักแบบห่วงใยซึ่งกันและกัน แล้วก็เสียสละเพื่อซึ่งกันและกัน อดทน มีใจปราณี มีใจเมตตา ซอยซึ่งกันและกัน คันว่าเฮาสังเกตว่าพี่น้องก็มีปัญหา เฮ็ดแนวที่เฮาเฮ็ดได้ที่สิซอยตามการทรงนำของพระเจ้านะครับ ในช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกยากหน่อยที่แสดงความฮักเนาะ ย้อนว่าโควิดก็อยู่กับเฮาเนาะ และกำลังห้ามให้เฮาไปพบปะกัน แล้วก็ใช้เวลาในกลุ่มเนาะ เสียดายมากเนาะ คิดฮอดพี่น้อง อยากจะใช้เวลากับพี่น้องนะ ฮู้ว่าพี่น้องคงสิรู้สึกคือกันเนาะ แต่ว่าให้เฮาอธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกัน อย่าลืมยกชื่อของซึ่งกันและกัน คนที่เป็นพี่น้องในพระเยซู คนที่เจ้าฮู้จัก แล้วก็อธิษฐานให้พระเจ้าซอยเขา คันเป็นไปได้ก็โทรไปคุยกันเนาะ หนุนใจซึ่งกันและกัน และคันว่าได้ยินผู้หนึ่งผู้ใดมีปัญหา มีความขัดสน เนาะ และซอยได้ ซอยเขาเนาะ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เชื่อว่าพระเจ้าก็อยู่กับเฮานะครับ พระเจ้าก็ฮู้จิตฮู้ใจของเฮาสู่คน พระเจ้าฮักเฮาหลาย ให้เฮามีใจกว้างและฮักซึ่งกันและกันนำ ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่าน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะครับ